สวัสดีครับทุกคน นี่มาทำรังผึ้งนะครับรังผึ้ง ทำรังผึ้งครับ อุปกรณ์ก็มีนี่นะครับตาปู ตาปูเลื่อย นะครับ ดูนะครับ ทำรังผึ้งกับเราก่อน นี่นะครับ วันนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยทำได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้จองด้วยนะครับ จะให้แล่วิธีการทำนะครับแต่ว่ามันลำบากยังไม่มี คนถือกลองง่ายนะครับ <coughs> ไม่มีคนถือกลองง่ายเลยนะครับ นี่นะครับวันนี้ทำได้มา ทำรังผึ้งโพรงนะครับได้มา7 ลูกนะครับวันนี้นะครับ มีช่องรุ่นนะครับ มีช่องรุ่น นี่คือรุ่นเปิดลังนะครับเปิดลัง เหมือนนะครับ นี่นะครับ นี่เปิดเบิร์นนะครับ ตัวนี้ เปิดเบิร์นนะครับ นี่ครับได้ เป้าชัดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เปิดเบิร์นนะครับ ทำช่องแบบนะครับวันนี้แบบ อันนี้เปิดกลางเปิดล่างเปิดล่างครับนี่เปิดล่างนะครับ นี่คือเปิดล่าง ตอมนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เปิดเบิร์นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เปิดตัวนี้เปิดช่องระบบครับตั้งเปิดเบิร์นตั้งเปิดล่างตอนนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ทำสามระบบ ช่องระบบนะครับช่องระบบนี่นะครับ ตัวนี้จะเปิดล่างตอนนึงนะครับ แล้วก็เปิดเบิร์น นะครับ แล้วก็เปิดล่างกลึงหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นช่องระบบ นี่จะเป็นเปิดล่างนะครับ แล้วก็อันนี้เปิดเบิร์นอันนู้นเปิดเบิร์นนะครับ เปิดเบิร์นกี่โดเปิดเบิร์น 1 2 3 4เปิดเบิร์นเซ่โลกนะครับ นี่ครับเปิดเบิร์นนะครับนี่ เปิดเบิร์นไปนะนี่อันนี้เปิดล่างนะครับเปิดล่าง นี่นะครับ นี่เปิดเบิ้ลนะครับด้านในนี่นะครับ ได้เช็ดโลกนะครับวันนี้ ก็พอดีไม่ได้โยรานนะครับวันนี้ไม่ได้ใกล้กล้องนะครับ ก็เลยมาทำรังผึ้งโพรงนะครับ ว่าจะทำให้เล่นะครับการทำแต่ว่ามันไม่มีคนถือกลองง่ายนะครับ มันก็ลำบากสักนิดครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องระบบนะครับเปิดล่างกลึงนะครับเปิดเบิ้ลนะครับ แล้วก็นี่จะเปิดล่าง มีช่องโลกนี้เปิดเบิ้ลนะครับ ก็ ทำจริงช่วงนี้ก็ตั้งได้เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ ช่วงนี้มัน ผึ้งโพรงมันก็ห้ารังอยู่เลยนะครับ ก็เห็นมาก้าวที่ โค้มตรงโน้นอันนึงนะครับน้อยนึง แต่ว่าเดือนรองเดือนข้างหน้านี้เขาจะจับแล้วนะครับ ถ้าใครว่างก็ทำไปนะครับ เพื่อปีหน้าปีได้ดาว ไม่ต้อง ไปนั่นอะไรนะครับ ไม่ต้องไปกินหมางเสียเวลาครับนี่ถ้าซื้อนะครับ ก็ใกล้อยู่3 โลกปั้นนะครับ ถึงถ้ามีไม้มีเหลือยมีคอนมีอะไรเองก็ ทำเองนี่ว่านะครับ ทั้ง3 โลกปั้นนะครับ ถ้าทำเองก็ตาปู3 ได้10 บาทนะครับ ถ้ามีไม้นะครับถ้าไม่ไม้ก็ลำบากไรแต่ว่าตกเสือนะถ้าทำจริงอะไร นี่นะครับ ได้มา7 โลนะวันนี้ ก็เป็นกำลังใจให้จองด้วยนะครับ จะได้ทำ คลิปใหม่ๆต่อไปนะครับนี่ครับผมได้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พอทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ ในเป้าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเป้า ก็เตรียมจะตั้งนะครับวันนี้ว่าจะตั้งรักหลูก้อนนะครับ เพราะว่ามันนี่ก็มันจะกำแล้วนะครับ5 โมงว่า6 โมงครับ นี่นะครับ ถ้าคุณให้ว่างทำเองนี่ว่านะครับรังผึ้งนะครับ นี่ว่าอยู่กับเรานะครับ ถ้าไปซื้อก็ไม่ค่อยคุ้มนะนี่สำหรับคนที่ซื้อนะครับผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ3 โลกปั้นนะครับไม่ไหวครับ แต่ถ้าไม่มีไม้ไม่ได้จริงครับ ซื้อก็ได้นะครับแต่3 โลกปั้นก็ ถือว่าได้แต่ว่าทำอันนะ ไม่รู้ว่ารวมการส่งหรือไม่ทำลูกปั้นนะครับ แต่ว่าไม่ต้องถ้าเรามีรังแล้วเราไม่ต้องซื้อ น้ำผึ้งลานะครับ ซื้อน้ำผึ้ง น้ำนะครับที่ทำยาไว้กินได้น้ำหวานเราเรียกอะไรไม่รู้พ่อ แต่ไม่ค่อยโต๊ะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับ ได้เช็ดโลกนะครับวันนี้ ต่างเปิดลังต่างเปิดเบิ้ลนะครับแล้วก็ช่องระบบตัวหนึ่งเปิดเบิ้ลกับเปิดลังกลึงหนึ่ง นี่นะครับ ได้เป่าได้เซ็ตเรียบร้อยมาแล้วนะครับเดียว นี่ครับเครื่องมือ เดียวนะครับก็แก๊ส นี่นะครับ ว่าจะตั้งสักลังนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะตั้งไหมนะครับ นี่ครับหลังนี้นะครับ ป้ามาไหนๆกับป้ามาเดินได้ละเอียดหนานะครับนี่ครับ นี่บริเวณบ้านนะครับถ้าใครไม่มีพื้นที่ไปตั้งที่สวนที่ไรก็ตั้งบริเวณบ้านได้นะครับ ไม่มีต้นไม้ก็ตั้งได้นะครับ นี่หลังนี้นะครับหลังนี้ที่ จะจับอยู่ไม่กี่วันข้างหน้านะครับก็จะจับแล้วครับ ในวันจับจะใต้ได้นะครับ นี่นะครับหลังนี้ ได้มา หลายวันแล้วครับ พอนู้นหลังนู้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับจะกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครตรงใช้ได้ก็เม้นมาได้นะครับเม้น มาตามได้นะครับรอบตามได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับไม่ได้ซ่อนนะครับ คือเป็นความเห็นครับนะครับคนที่ไม่รู้นะครับคนที่รู้ก็ไม่เพ้อนะครับแล่เฉยๆก็ได้นะครับ เม้นก็ได้ครับเม้นมาคุยเรื่องอื่นก็ได้อะไรก็ได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ช่องระบบนะครับช่องระบบ เปิดเบิ้ลกับเปิดล่างถึงนะครับตัวนี้จะสะดวกนะครับ นี่เวลาจับจะเปิดตามเบิ้ลแล้วก็ เวลาแรกจะเปิดล่างนะครับถ้าช่องระบบอันนี้มันสะดวกนะครับ ถ้าเปิดเบิ้ลนี่จะเปิดล่างนะครับเปิดล่าง อยู่ด้านในนะครับ นี่ครับย้อนแจ้งมานะครับ เช็ดโลกนะครับ วันนี้ผมว่าจะตั้งสักโลกนะครับ นี่นะครับมาเลย ว่าจะตั้งสักโลกต่อเดียวนะครับ นี่ครับได้ใช้โซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้แบบเล็กเดียวนะครับ ก็นี่แต่คุดตั้งมาแล้วนะครับก็จะเรียงของนี้สักเซโลกนะครับ นี่นะครับ ขุดไว้เสร็จหมดแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ใช้เสาที่ไหนใช้เสาเดียวต้องตั้งเสาเดียวก่อนนะครับวันนี้ นะครับหลังนู้น นะครับ อ๋อนะครับ ใครสงสัยอะไรก็เม้นมาถามกันได้นะครับ เม้นมาถามมาคุยกันได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ไปเลย อีกเส้ล่างตรงนู้นนะครับนี่แต่ ทำวันนี้นะครับ ก่อนนี้จะตั้งบริเวณนี้ไปนะครับนี่นะครับ นะครับเสาปิงมาแล้วนะครับนี่ครับ ตรงนี้เสาด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เสานะครับ เอาตรงนู้นนะครับ เราตั้งรอบบ้านหมดเลยนะครับ ไม่อยากไปตั้งไกลๆฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ นี่ครับได้เป่าได้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วชุบน้ำยาวิเศษที่อาปาจาไปแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปได้ เซลังตานู่นนะครับเดินไปนะครับเดินไป ไปได้ปลอมๆไม่ต้องตัดวิดีโอหลังนะครับ แก่นิดเดียวนะครับไม่ไกลครับ ประมาณ 2,000 กิโลเมตร ยกเลนนะครับไม่ไกลนะครับไม่ไกลแป๊บเดี๋ยวจะถึงนะครับ ตรงนี้พ่อได้ตั้งไว้เซลังนะครับ ก็ตั้งไว้2 วันแล้วนะครับ2 วันมาไม่จำไม่ได้นะครับ ใครว่างๆทำรังผึ้งดีว่านะครับดีว่าเอาเวลาไป เฉพาะคนที่ว่างนะครับ มีสวนมีอะไรก็ได้ไม่มีสวนก็ได้ครับ ก็ทำไว้กินไว้ทำยาไว้ได้นะครับ หรือว่าไปซื้อของเก่านะครับ นี่นะครับ นี่หลังนี้ พอได้จ่ายเสาของต้นไม้นะครับเหลือต้นไม้ออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ เซล่างนะครับพอตั้งไว้นะครับ เป็นกลางบ้านนะครับไม่ไกลครับ นี่นะครับ ไม่ต้องแคบนะครับถึงเวลามันก็ก้าวเองนะครับ ไม่ต้องไปใจร้อนว่าทำไมไม่ก้าวทำไมไม่ก้าว ต้องรีบนะครับ หรือว่าเราไม่ทำนะครับ เวลามันก้าวก็ไม่ต้องซื้อก็กินเรา ทำยาทำไรไว้คนแก่คนได้นะครับ ถ้าไม่กินเองหรือว่าใกล้ก็ได้นะครับ นะครับ โยนแทรกมาไม่รู้นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่วยกันนะครับ ใครอยากให้ผมติดตามครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเมนต์มาบอกเลยครับ ว่า ช่วยติดตามครับให้ด้วยนะครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเซ่ลูกนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้ต้น นี้ต้นไม้เลยครับต้นเลยครับก็เลยตาเบิ้ลนะครับ ก็ ไม่อยากมาใส่เสานะครับเอ็นมันมีต้นไม้อยู่แล้วครับเลยตัดนะครับนี่ ก็ควมเบิดเลยนะครับ ทำมานะครับใครว่างทำมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอนะครับซ้ำโลกตั้งปั้นอย่างนี้นะครับ ไม่ แต่ไม่ถ้าทำได้นะครับทำเองดีว่านะครับหายครับ อ๋อนะครับ นี่นะครับรังผึ้งนะครับรังผึ้งโป่ง นะครับนี่รังนี้มีนะครับมี นี่ผมมาใต้ด้านล่างนะครับ มีรังอยู่ นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ทำวันนี้ได้เช็ดโลนะว่าจะทำให้แร่นะครับแต่ว่าไม่มีคนถือกล้องให้มันทำยากนะคนเดียว เดี๋ยววันนี้ว่างๆจะทำให้แร่แบบละเอียดเลยนะครับสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับ คนทำเป็นแล้วไม่เผลอนะครับแร่ได้นะครับแร่ได้ นี่นะครับ ได้เช็ดโลนะครับวันนี้เช็ดโล นะครับก็ใกล้อยู่ซ้ำหลังปั้นนะครับ ไม่รู้เขารวมกับช่องมาเพราะว่าไม่แน่ใจดีกันนะครับ นี่นะครับทั้งหมดนะครับ อย่าลืมจะก็ติดตามด้วยนะครับเอาครับวันนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวก่อยใต้เลยลาวันล่างนะครับเอาวันดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ